ก็โอเคกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Aek channel นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะ ก็จะอากาศร้อนๆหน่อยนะ ถ้าใครผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แล้วผมใช้อยู่นะ ตัวนี้นะ ก็สั่งทำในเพจ Facebook นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้ง ถ้าใครสนใจก็ ขอ inbox ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับ ว่าผมสั่งมาจากเจ้าไหน โอเคครับ งั้นเราไปฟังเสียงกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็มาฟังเสียงกันเลยนะครับ
สิเมาสู่มือถึงมือสิกำแต่ขวดอยากต้องหักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา บอกให้พอดอกหาจริงมีแต่ถือทิมฟ้าเป็นสาวที่เราจากไทยบ้านสา เมาบ่เป็นท่าจะใครสิเอา ความจริงใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี เห็นเมาจังสี่ก็อยาวเฝ้าตีเฝ้าไล่ คันไอายมักน้องสิเศร้าเราให้กันได้ ขอแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจขี้เราแน่เปิดใจขี้เราแน่ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแค่ได้อายเปิดใจขี้เราแน่เปิดใจขี้เราแน่ถึงน้องมาแก่แต่ก็ดูแลอายได้ คันบ่เสือก็ลองเบิ่งลองพบเบิ่งบ่เสียหาย แล้วก็บ่เคยตัวไผ ได้อาย เปิดใจขี้เราแน่
โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะลองมาฟังเสียงไกลๆดูนะ ยังได้ยินอยู่นะ อันนี้เปิดประมาณครึ่งหนึ่ง โอเคนะครับ ยังได้ยินอยู่ โอเคครับ ก็จะเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้หรืออยากสั่งก็ ติดต่อไปทางเฟซพี่เขาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมกลับมามีกำลังใจทำคลิปอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ